สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้มาพบกับหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับวันนี้ก็เช่นเคยผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 8 ถึง 10 พฤศจิกายน 2567 วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนั่นเองครับเพราะว่ายางพาราแทบจะทุกชนิดกลับมาปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมากพอสมควรนั่นเองครับเราก็จะไปดูด้วยกันเลยว่ามียางชนิดไหนกันบ้างที่มีราคาปรับบวกมากน้อยอย่างไรก่อนไปฟังก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวครั้งต่อๆไปนั่นเองครับอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้66 บาทปรับบวกเพิ่มขึ้นมา1 บาทราคาท้องถิ่น63 บาทยางแผ่นดิบคุณภาพดี69 บาท 31 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมามากหน่อย2 บาท 31 สตางค์ราคาท้องถิ่น66 บาท 31 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 70 บาท 78 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา1 บาท 63 สตางค์ราคาท้องถิ่น67 บาท 78 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้59 บาท 50 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา50 สตางค์ราคาท้องถิ่น56 บาท 50 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด29 บาท 50 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา25 สตางค์ราคาท้องถิ่น26 บาท 50 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง32 บาท 46 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา29 สตางค์ราคาท้องถิ่น29 บาท 46 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน38 บาท 40 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา30 สตางค์ราคาท้องถิ่น35 บาท 40 สตางค์และยางก้อนถ้วยยางเครป 70% วันนี้41 บาท 32 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา32 สตางค์ราคาท้องถิ่น38 บาท 32 สตางค์นั่นเองครับก็วันนี้ตรงนี้จะเป็นราคาซื้อขายของตลาดกลางนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจส่วนราคาท้องถิ่นนั้นจะซื้อแตกต่างในแต่ละพื้นที่ราคาจะไม่เท่ากันนั่นเองครับบวกหรือลบก็ขึ้นลงหน้าประมาณไม่เกิน3 บาทนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ก็จะพาไปชมการซื้อขายยางพาราของตลาดโลกต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มแต่ละตลาดนั้นจะซื้อขายปรับขึ้นปรับลงอย่างไรเราก็ไปชมพร้อมกันเลยนะครับ